สวยฮะ พี่รังโรงต้มอยู่ที่โคราชแกทำ
เนี่ยครับ
ครับ ของทำมาจากพี่แก คือเขาใช้ไม้สักแล้วอาร์มไม้ของแกเสียงดีครับ
อ๋อ
จะใช้ไม้ตะเคียนทอง
อืม
เนี่ยของพี่รังต้องเชื่อแกเพราะแก แกทำทำดี เหมือนไอ้ตัวนี้เหมือนกันไอ้นี่ก็คือชอบใช้ไม้นะครับเนี่ยไม้ทำครับเขาอยู่แถวรามอินทราซอยห้าเขาทำขายอยู่
ใช่ไหม
ไปรู้จักเขาก็เลยสั่งให้เขาทำให้อันหนึ่ง
อ๋อเป็นเหมือนปักฮอนนะ
ใช่ใส่หอนแล้วจะเอากี่ช่องอะไรก็ทำไม่ได้ เขาเรียกไม้อัดอะไรของอเมริกานี่สีเป็นสีไม้อัดเลยนะครับ
ครับ
ก็
เป็นสี
ด้วยความชอบมาก็วางอย่างนี้ครับ
<laughs>
เนี่ยไอเทปริวที่ว่ามันจะใช้แบบนี้ครับเนี่ย จะใช้เครื่องแบบนี้
โอ้นี่เทไอ้ที่เป็นแผ่นตรงนั้นนะนะ
เป็นม้วนตัวนั้นครับ
เป็นม้วนอันนี้เป็นที่เป็นเป็น
เครื่องมัน
เครื่องเปิดเทปเขาเรียกเทปอะไรนะตอนนั้น
จับ เทปริวครับ
เทปวิว
อันนี้คือเทนเบิร์กของนอร์เวย์ครับ อาไกนี้คือญี่ปุ่น
เป็นเครื่องเล่นเทปนะครับ
ครับอย่างอย่างตัวนี้เครื่องเล่นเทปตัวนี้ก็ก็แพงมากนะ คือผมเคยถามคนที่เขาซื้อป้ายแดงเขาบอกแปดหมื่นห้าตัวนี้
อืมเดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆนิดนึง
ครับเชิญครับเชิญ แต่ตัวนี้มันมันไม่ทำงาน
โอ้เนี่ย
เนี่ยม้วนมัน
นี่เวลาเปิดเวลาเปิดก็จะใส่อย่างนี้ใช่ไหม
แต่ว่าแต่ ใช่อันนี้มันมันเล่นสิบนิ้วได้ฮะอย่างม้วนโลหะตะกี้
อ๋อครับ
อันนี้อันนี้คือใส่อย่างนี้ อันนี้อันนี้เจ็ดนิ้ว
ครับ
แต่ก็ก็ไม่ได้เล่นแล้วฮะวันนี้ส่วนใหญ่ ก็ไม่ไม่ค่อยได้ขึ้นมาแล้วนอกจากมีลูกค้าอยากมาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ต่ออะไรไว้เลย
อ๋อครับอันนี้ก็คือคร่าวๆให้ดูก่อนก็ได้
ครับ ครับผม เหล้าก็เหลือน้อยแล้ว
<laughs> เราก็มีขายเมื่อก่อนขายของเก่าเลยใช่ไหมครับ
กินเหล้าเพื่อนฝูงมาก็กินกันอย่างเงี้ยพวกกรันดีพวกอะไรเงี้ยซื้อก็กินกัน
อ๋อ ครับ
เนี่ยไอเนี้ยอเมริกาคาวเนี่ย
นะครับ
เนี่ย เหมือนกับตัวข้างล่างเมื่อกี้ที่ผมเราเคยขายไปพันสอง
ครับ
ทีนี้ก็ต้นทุนก็น่าจะหมื่นกว่าบาทพวกนี้
กาวนะครับ เนี่ยครับก็วันนี้แนะนำนะ
ครับ
แนะนำอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับ ท่านใดสนใจลำโพงแนวประเภทนี้นะครับ
ครับ ถ้าพวกบลูทูธนะไอ้นี่เขาจะจะดังมาก
ไหนตัวไหน
นี่ฮะ ของไอ้ของไอ้ บี เอ็น โอ เนี่ยครับ อยากจะเปิดได้ฟังเนี่ยผมกลัวไม่โดนลิขสิทธิ์เขา
<laughs> เปิดค่อนข้างลำบาก
ครับ
นะอยากจะมาลองก็ให้มันลองนะครับ มีตัวไหนอีก
ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็นรุ่นยี่สิบก็มีขายนะใน Lazada ในอะไรประมาณสองหมื่นนิด
อืม
ๆอันนี้
บี เอ็น โอ นะครับ
แต่ว่าอันนี้มันมันเป็นรุ่นรุ่นเก่าแล้วรุ่นสิบสอง
ครับ
ผมขายอยู่ตัวละห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้านะครับตัวนี้
ครับผม มีอยู่สามตัว
เดี๋ยวผมถ่ายมุมนี้ไว้หน่อย
ครับ คือ
เป็น
คือมันเหมือนเรามีปมด้อยสมัยเป็นวัยรุ่นอ่ะ เราไม่มีตังค์ซื้อ
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่มีตังค์ซื้อฟังตอนนี้ไม่มีปัญญาฟังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินทางนี้หน่อย อ๋อ
ครับ
เมื่อก่อนเราไม่มีไม่มีตังค์ซื้อแต่เรา
ครับ
พอพอพอมีแล้วไม่ไม่ไม่ได้ฟัง
ครับ อย่างตัวเนี้ย ตอนยังไม่มีอยากได้มาก พอมีแล้วก็ไม่ได้สนใจมันเลย เครื่องวัดหลอดครับ แล้วก็วัดไม่เป็นด้วย เปิดยังไงเนี่ย
เครื่องเครื่องวัดหลอด
ครับวัดวัดหลอดคุณภาพหลอดเป็นยังไงอะไรเงี้ย เป็นของมาจากเยอรมัน แต่ส่วนใหญ่เขาคนที่ใช้เขาจะใช้แต่ ทีวีอะไรเนี่ยมันมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ตัวนี้มันน่าจะเหนือกว่า นี่ครับ
อืมโอ้โห
ตัวเนี้ย ซื้อมาสี่หมื่นตัวเนี้ยก็ฟอร์มอยากได้
โอ้โห
ก็มีคนบอกโอ้ไม่ยากไม่ยากเราโหไม่ยากเลยมันมันต้องศึกษาเยอะแล้วผมก็เป็นคนขี้เกียจด้วย เนี่ยคู่มืออะไรมีครบหมด
มีครบมีคู่มือให้ดูด้วย
ใช่มันพวกนี้ต้องมีฮะต้องมีชาร์ตงั้นวัดไม่ถูกหรอก
<laughs> มันต้องเป็นช่างพอสมควรนะครับ
มันต้องศึกษาฮะ
ใช่ครับ เนี่ยครับ โอ้โหอ่ะก็ก็เรียกว่า อ่าของเราก็ซื้อตามความชอบของเรานะเมื่อก่อน
เนี่ยอย่างเงี้ยม้วน ม้วนโลหะม้วนสิบนิ้ว
ครับ
นี่ครับ
อืมเห็นแต่เขาเปิดในในใน
ครับพวกนี้มันส่วนใหญ่จะอยู่ในสตูในอะไรอย่างเงี้ยครับ ชาวบ้านไม่ได้ใช้หรอกนอกจากมาใช้ตอนมันที่มันเก่านี่แหละ
อืมครับ
บางคนเขาขยันเขาก็อัดบันทึกเล่นเองอะไรเองกับเทปพวกนี้ครับมันเป็นต้นแบบของ ของพวกเครื่อง นักร้องจะต้องร้องเข้านี้ก่อนนะเวลาบันทึกเป็นเสียงสมัยก่อน
อ๋อครับต้องลองใส่ตัวนี้ก่อน
ใช่ตัวนี้เป็นเป็นต้นแบบที่ไปบันทึก
ครับ
ไปร้องเข้าเป็นเสียงเลยมันทำไม่ได้ต้องผ่านจากตัวนี้
อืม ต้องผ่านจากตัวนี้แล้วก็ค่อยอัดเสียงใช่ไหม
ครับผม ใช่ไปปั๊ม
นะครับวันนี้ก็เอ่ออีกแนะนำอีกที่หนึ่งนะ
ครับ
คือเราต้องการโละออกใช่ไหม
ครับผม เอาหาเงินซื้อข้าวกินครับ
ซื้อเงินซื้อข้าวกิน
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างสมัยก่อนจะแพงมาก พวกฮับพวกอะไรเนี่ย เนี่ยของโอตาริอย่างเงี้ยเนี่ยโอตาริ อันนี้ของรีวอก อันนี้ของพวกเทสแคม ครับ อย่างเงี้ยเป็นน่าจะของบ้านเราทำตัวนี้รีวอก
ครับ
ครับ มันจบไม่สิ้นนะคนเล่น สมัยก่อนโอ้โหพวกนี้มันมัน ราคาโด่งมาก คู่เจ็ดแปดพันก็มีคนซื้อไอ้ไอ้ฮับเนี่ย
ครับ เนี่ยนะครับ
ครับผมไอ้พวกฮับรีวอกเนี่ย ของแท้ต้องเจ็ดแปดพันเดี๋ยวนี้ ไม่น่าเกินสี่พันบาท
อืม
แต่มันมันแล้วขาไอ้นี่ก็มีนะฮะ เนี่ยขาลำโพงครับลำโพง
วันนี้ขาอะไรครับ
บี เอ็น โอ รุ่นพวกเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ของ
อ๋อนี่
original นะอันนี้เป็นของที่เราสั่งทำที่ทำวัดจากต้นแบบแท้ของแท้
อ๋อนี่คือใช่
เอาเอาของแท้มาวัดแบบ
อืม
แล้วก็ให้ร้านเขาทำ สีนี่ไม่ได้พ่นนะฮะสีนี่ชุบ
สีชุบเลย
ครับลงบ่อชุบเลยครับพอพ่นแล้วมันจะไม่เรียบแบบนี้
ครับ อันนี้ชุบเลย
ครับ
ขาตั้งก็มีนะครับ
ครับ มันจะมีน็อตใส่แบบนี้แล้วขาพวกนี้ตั้ง
ก็คือให้เอาลำโพงใส่นะครับ
ครับอย่างเงี้ย มันใส่ยังไงไม่รู้ไอ้ตัวนี้มัน ผมก็ไม่เคยใส่ มันน่าจะมีน็อตเข้าเข้านี้แหละ
ครับผมนะ อันนี้ก็ต้องตามแบบมันนะ
ครับนี่ถ้าแบบ แบบเอ่อ มาตรฐานเลยครับของ
โอ้ก็เรียกว่ามีเป็นโกดังนะครับ มีมีเก็บไว้เป็นสต็อกดีกว่านะ
ครับเออมัน มันเราเราซื้อมาแล้วอ่ะเราไม่รู้จะไปทิ้งไหนครับ ครับ
มันเยอะมากนะท่านผู้ชมถ้าอยากมาติดต่อนะ
ครับ เนี่ยบางอย่างซื้อมาก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเลยอันนี้ซื้อบ้านเรา
อ๋อครับ
ผมเป็นคนชอบเก็บวิทยุ ไอ ดี ที อะไร เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ผมเยอะมากครับเนี่ยมาจากเมืองนอกผมเห็น เนี่ย ไอ ดี ที Junior
เดี๋ยวผมถ่ายรูปหน่อยครับ
ครับ
อืม ชอบเก็บวิทยุตัวเล็ก
ครับ ครับนี่มีนี่มีหลายตัวเยอะแต่ว่ามันไม่ได้ฟังหรอกมันอาจจะมีคุณค่าทางใจ
ครับ
แต่แลกข้าวไม่ได้ คือ แม้แต่กล้องก็เยอะอยู่ฮะกล้องเนี่ย ซื้องานประมูลงานอะไรบางทีเขา
ครับเหมือนเหมือนกับว่าเราเจอเราก็ซื้อเก็บเก็บมา
เก็บมันก็ คือตอนซื้อจินตนาการว่าจะขายได้
ครับ
แต่มันมาอยู่กับเราแล้วมันก็เหมือนอยู่กับกงอ่ะ
<laughs>
<laughs> ครับ
ครับ อันนี้ก็เยอะนะทั้งแผ่นเสียงทั้ง
ก็คือสามห้องมีมีพระอย่างเดียวที่ได้อยู่ห้องนั้นต่างหาก
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องหนึ่งนะครับ
เนี่ย ห้อง นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นห้องพระ
นี่ถ้าอยากมาลื้อมาคนนะครับ
ก็
อันนี้ห้องพระ โอ้ห้องพระก็ห้องพระเยอะมาก
ครับ
คือเป็นคนชอบสะสมสินค้าแนวนี้นะพวกวินเทจอะไรเนี่ย
ครับมันมันก็ซื้อมายี่สิบกว่าปีครับเลยก็มันเยอะ
อ่าโอเควันนี้เราเดี๋ยว
ครับ
ไปจบรายการข้างล่างนะครับ
ครับ
นะท่านผู้ชมอยากมา มาดูนะครับ ก็ติดต่อเบอร์โทรมานะครับ วันนี้ผมแนะนำสถานที่แล้วกันนะครับ เพราะว่า
เนี่ยแม้แต่หวายยังซื้อเลยครับเนี่ย
<laughs>
โอ้นี่กินทั้งหมู่บ้านมั้งผมว่านะ
นี่
เยอะเยอะฮะ
นะอยู่
เยอะ
อยู่เป็นโกดังก็อยากจะบอกท่านผู้ชมยังไงให้ให้ให้ ให้มาซื้อไปยังไงบ้างครับ
ก็
ว่า
ก็บอกไม่ถูกครับว่ามามาดูฮะมาเลือกมาดูว่าชอบแบบไหน
เออ นะครับ
อย่างอย่างไอ้พวก บี โอ นี่ผมมีเยอะมากครับน่าจะเกินพันชิ้น
อืมถ้าชอบ บี เอ็น โอ นะ
นะฮะ บี โอ เนี่ย
บี เอ็น โอ เยอะ
คือบางคนเขาเขาก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนใช่ไหมเพราะว่าผมผมไม่ได้เปิดตัวนี่คือมันมีพ่อค้าอยู่สี่ห้าคนเนี่ยที่ซื้อผม
ครับ
แล้วเขาก็ไปขายตอนนี้เขาก็ก็เงียบๆไปผมก็เลยเออ
อืม
ได้ติดต่อคนยโสไปเพราะเคยมาถ่ายทำกันอยู่
ครับผมเคยเคยไปเห็นอยู่ตน เอ่อ ที่ประตูสมบัติด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่พันทิพย์นะครับ
ใช่พันทิพย์เมื่อก่อนผมอยู่พันทิพย์
โอ้ครับผม นะวันนี้ก็ท่านผู้ชมนะก็แวะเวียนมานะครับ อยู่ตรงนี้อะไรนะบอกอีกทีดิ
หมู่บ้านพารวยครับบางบัวทองตำบลละหาร
บ้านพระ ครับ
อำเภอบางบัวทองครับ
ครับผม
ก็เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สองครับ
ครับ
จะอยู่กลางทุ่งนาครับ ธรรมชาติธรรมชาติ
<laughs> มา โอ้มาธรรมชาติมากนะท่านผู้ชมนะ
ครับ
<laughs> นะอยู่ไกลนะแต่ว่าอยากเสนอว่าเราเรามีแหล่งอยู่ตรงนี้ที่หนึ่งนะ
อย่างอย่างชุดนู้นก็เป็นหลอดฮะ
ในตรงไหน
นั่นแหละปังนะฮะ
ไหน
นั่นแหละสองตัวข้างล่างนั่นคือหลอด
เนี่ย
ครับผม ตัวนี้ตัวนี้สมบูรณ์ ตัวนี้ยังไม่ได้เช็คซ่อมฮะอันนี้คือสมัยก่อนนี่คือพระเอกนะห้าร้อย ห้าร้อย เอ เนี่ยเป็นของซันซุยในยุคยุค ยุค จี ไอ ยุคประมาณโน้นนะครับ
โอ้โห
ตัวนี้เป็นตัวดังของตระกูลพวก ซันซุยเขาสมัยก่อน คือคนเล่นหลอดก็ต้องเริ่มต้นจากพวกนี้ครับ
อืมสันสุยนะ
สมัยก่อนครับ
สันสุย
อย่างไอ้ตัวเนี้ยเมื่อก่อนก็ใช้ได้นะแลกกับน้องเขามาแล้วก็ก็ไม่ได้ใช้เลยตอนนี้มันไม่เพลย์แล้ว คือคือมันวางสายพงสายพานมันน่าจะไปหมด อย่างตัวนี้ ไอ้ ฝรั่งเอามาให้วิทยุ
ตัวนี้เหรอ
วิทยุเอ่อรถอเมริกันครับ นะ เป็นวิทยุหลอดหรือเปล่าหลอด
อืม
เป็นถ้าคนเล่นรถอเมริกันอ่ะโอเคเนี่ย
นี่อยู่นะ มันก็ตั้งแต่ ยุคอเมริกันนะนะ
ครับมันเป็นเป็นอยู่กับรถเก่ารถวินเทจนะครับ
ครับ
แต่ถามผมว่ามีอะไรบ้างผมบอกไม่ได้บอกไม่ถูก
มันเยอะเกิน
ครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันครับ
เออ
เพราะคนชอบเอ่อเชื้อสายอเมริกาบางคนชอบ เชื้อสายยุโรป
อืม
มันเหมือนคนกินข้าวครับรสชาติไม่เหมือนกัน
เออ
คือคือเครื่องเสียงเนี่ยซื้อที่เราฟังแล้วเราชอบอะซื้อได้เลย ไม่ต้องไปฟังใครว่ายี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้ดีเอาเอาที่จงตรง ตรงจริตเราอะ
ครับ นี่ก็เรียกว่าด้านหลังก็มีนะครับนะ
ครับ
นะ วันนี้เราก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ครับก็เป็นการแนะนำสถานที่แล้วกันนะครับคือ เอ่อกลุ่มที่เล่นเครื่องเสียงประเภทนี้เยอะนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาหันมา
โอ้เยอะเยอะสมัยก่อนคืออยู่ในไทยเกมมาโฟนเป็นเป็นเพจเป็นเพจดังไทยเกมมาโฟน
อ๋อ อ๋อครับ
ที่นั่นอ่ะคือถ้าคนมาจากนั้นรู้จักกันหมด
ครับ
ของลุงพงสมัยนี้น่าจะจะปิดไปยังไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีไลน์มีอะไรเฟซแล้วมันก็เลยทางนั้นก็หายกันไป
ใช่ ครับผม
ก็เกาะกลุ่มกันไป
นะครับก็เป็นสินค้าที่ประเภทเหมือนเหมือนเราซื้อมาแล้วก็วางวางวางนะ
ครับ
ก็ต้องมาตรวจมาเช็คดูหรือว่าเราจะเอาแบบตามสภาพไปขายหรือไป เอ่อดูแลกันอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรา อาจจะตัดหลายผมอาจจะลงหลายคลิปนะลงต่อๆกันเพราะว่า
ครับผม ครับครับ
บางทีก็ถ่ายสั้นมั่งยาวมั่งนะครับ
ครับ
คือไม่ได้ตัดต่ออะไรนะครับท่านผู้ชมวันนี้อาจจะไม่ได้จัดลานเลยนะเนี่ยอยู่ในกองกองนี่คือมันมัน
งานคือ <laughs> มันมัน
มันอัดแน่นอยู่ในเนี้ย
มันจัดอะไรไม่ได้ฮะ <laughs> คือจริงๆจะอยากจะเปิดให้ฟังแต่ว่ามันมันมันไม่ได้มันเป็นลิขสิทธิ์นะ
ครับผมนะก็เดี๋ยวค่อยมาฟังแล้วกัน
เพราะว่า
เดี๋ยวท่านผู้ชมค่อยมาฟังเสียงเองแล้วกันนะครับ
ครับอย่างเงี้ยอย่างผมชอบฟังแนวทางเป็นหมอลำอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเพชรพินทองเนี่ยสมัยเป็นเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขากำลังดังเลยยุคนี้
อืม
อย่างผมชอบพวก อย่างเงี้ย
พวกทองอิน
ทองอินเนี่ยครับทองอินรุ่งเรืองเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ไอ้เพลงเนี่ย เป็นเป็นต้นแบบของลำซิ่งมั้ง เอ่อ หัวงอกหยอกสาวอะไรเนี่ย
อ๋อ
คนนี้ฟังตั้งแต่เป็นเราเป็นเป็นวัยรุ่นนะฟังรู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรก็แต่มันมันมันสนุกดีครับ
<laughs> อ๋อครับ
เนี่ยไม่รู้แกยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
น่าจะไปแล้วครับนะ
นะฮะชื่อสมานหงสาเนี่ยเทียมจันทร์ดารา
หัวงอก สมานหงสาโอน
อันนี้ฟังแล้วโหมันสนุก
ครับอันนี้ก็เป็น เป็นเอ่อแผ่นเสียงเก่า
ครับ โดยโดยที่แผ่นเสียงเนี่ยผมเป็น เอฟ ซี นักร้องคนหนึ่ง
อ๋อ
แต่ก็ ผมหาก่อนนะครับ คือในกลุ่ม เอฟ ซี เขาจะรู้ดีว่าผม เอฟ ซี คนนี้
อ๋อก็เลยก็เลยมี
ไม่ไม่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะผม เมื่อก่อนก็เคยได้พบเจอกันอยู่ฮะกับเขาให้เขาเซ็น แต่ผมจะมีเยอะแต่อยู่บ้านโน้น
อืม
ผมน่าจะมีเป็นร้อยอ่ะ เนี่ย ผมเป็น เอฟ ซี นักร้องคนนี้
อ๋อจิคุณจินตลาฮะ
ครับครับเนี่ยครับ
อ๋อครับ
ผมจะเมื่อก่อนก็เจอได้เจอกันเคยตั้งแต่เป็นวัยรุ่นครับดูเขาสมัยที่เขายังไม่มีวง
อ๋อครับ
คือเขามารับเชิญในวงยอดรักสลักใจ
อ๋อ
ชุดเอ่อเอาเอาเอาแน่
อ๋อเขารับเชิญมา
เขามา เขามาร้องตอนนั้นดนตรีไม่มีนะเขาร้องนี่ คือขนลุกอะครับฟังแล้วคนทั้งฮอลนี้เงียบกิ๊บเลยโอ้โหเขายังเรายังไม่รู้จักเขาเลย
เออ
แล้วก็ หายไปจน มาแถวพันทิพย์เขามาแสดงคอนเสิร์ตที่วัดบัวขวัญ
ครับ
ก็เอาแผ่นมาให้เขาเซ็น นะ คนเนี้ย
เอาแผ่นมาให้เขาเซ็นเลยใช่ไหม
เซ็นนี้ฮะเซ็นว่าแผ่นที่เขาเซ็นผมเก็บอยู่บ้านโน้นครับ
อ๋อครับโอ้โหเป็น เอฟ ซี เลย
ครับ
เออทุกวันนี้ก็ดังน่าดูเลยคุณจินตลาเนี่ย
เขาเขาออกมาเขาก็ดังเรื่อยฮะดังเรื่อย
ครับ
เขาดังดังนานครับ
ครับ
คนนี้ดังนานมาก ออกชุดไหนมาเขาก็ดังดังเรื่อยมาเมื่อก่อนก็ได้เจอกันไปงานอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็ ตั้งแต่โควิดมานี่ก็ไม่ค่อยได้พบเจอกันละ
ครับนะก็เป็น
แต่เขาเขาจำแม่นเขาเจอหน้าเขาอ๋อเฮียก็จำแม่น ครับ คือครับผม
จินตลาจินตลาพูนลาภนะครับ
ครับผม
นะนี่ โอ้เรียกว่าเป็น เป็นคนชอบเครื่องเสียงแล้วก็เป็นคนชอบของเก่าแมน
ครับ
อ่าแผ่นเสียงประมาณนี้
อย่างนาฬิกาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ดูหรอกแต่ว่าเราชื่นชอบ
อืม
แต่บ้านนู้นน่ะเจาะจนกำแพงจะพังฮะมันอ่ามัน <laughs> ซื้อซื้อ
คนคนคนชอบ แนววินเทจก็ชอบจริงนะ
ครับก็
คือแพงขนาดไหนก็ซื้อนะ
ครับแต่
มันคือความชอบใช่ไหมบางทีถามตัวเองไหมว่าซื้อซื้อมาทำไม
ครับ ครับแล้วลูกลูกก็บ่นนะว่ามันไม่มันไม่มีทางเดินบ้านนู้นก็เดินแบบเนี้ย
อ๋อ
ชั้นล่างนี่เดินอย่างนี้หมด เจ๊ไม่หมดครับ
โอ้
แต่ว่ามันไปแลกข้าวไม่ได้ <laughs> ช่วงนี้มันมันเหมือนกับมันมันหมด หมดจุกหรือเปล่าครับ
อืม
สมัยก่อนโอ้โหขายดีฮะขายดี
ครับอันนี้ก็คือซื้อซื้อซื้อมาเก็บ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 นะ
ครับ แล้วมันจะมีเทปตัวนี้ที่แพงมาก นะครับ
เนี่ยนะ
ครับเป็นเป็นจริงๆแล้วมันเป็นวิดีโอครับตัวนี้ เนี่ย
โอ้
มันเป็นวิดีโอแต่ว่าเราบันทึกเสียง เอาจะเอาเฉพาะเสียง
โซนี่เนี่ย
ตัวนี้มันชุดนึงเป็นหลักล้านนะครับสมัยของใหม่นะ
อืม
ตัวนี้มันพวกสถานีโทรทัศน์พวกอะไรก็ใช้พวกโอเป็นอัดสปอร์ตอะไรสมัยก่อนน่ะ
ครับ
หนังละครก็จะใช้ตัวนี้ฉายสมัยก่อน เนี่ย เนี่ยบันทึกบันทึกเพราะมากครับ แต่ก็บางท่านก็รู้แล้วว่าเอามาใช้แบบนี้ได้บางท่านก็ไม่รู้
อืม
ไปซื้อหน่วยงานที่เขาประมูลมาครับ
โอ้
สามพันสี่พันเนี่ยเราก็วัดดวงมามามาล้างกลไกมันก็เล่นได้เพราะพวกนี้จะอึดมากจะไม่มีสายพาน
โอ้
เป็น mechanic
อืมก็จะทนมากเลย
ครับผม
โอ้โห
แต่ผมถามเพื่อนเขาบอกโอ้พวกนี้มันชุดเซ็ตเป็นหลักล้าน ครับ
ซื้อซื้อซื้อเก็บซื้อเก็บอย่างเดียวนะ
เพราะว่าพวกนี้เขาจะอยู่ตามหน่วยงาน เอ่
อืม
อทีวีในสมัยก่อนต้องใช้ทุกช่องพวกนี้
ตัวนี้นะ
เบต้าเนี่ย คือม้วนเขาจะเดี๋ยวผมจะให้ดูม้วนนะ แต่เพื่อนเขาทำอยู่วงการทีวีเขาบอกว่ามีรุ่นนี้ดี เนี่ยอันนี้ม้วนมันใส่ได้สองขนาดนะม้วนใหญ่กับม้วนเล็กเนี่ยครับเนี่ยครับนี่ม้วนเล็ก
อ๋ออันนี้อ๋อ อ๋อนี่ม้วนเล็ก ครับ
อันนี้บันทึกอยู่อะแต่ว่าเปิดได้ฟังไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์จะมาแบบขอส่วนแบ่งไม่ได้
ครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นม้วนเล็กครับ
วันนี้ม้วนเหล็กมันใส่ได้สองขนาดอะ นี่อันนี้เบต้าชาวชาวบ้านจะไม่ได้ใช้หรอกเพราะมันแพงม้วนมันแพง
โอ้โหนะครับอันนี้ก็ เยอะนะครับนี่ยังยังไม่ได้ค้นหลายหลายตัวเนี่ย
ครับมันมัน โหมันมัน บางคนถามมีอะไรบ้างโอ้โหแล้วบอกไม่ถูกแล้วครับว่าเขาชอบอะไรนะครับ
นะ
ครับ
นะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมาดูนะครับ
ครับ
ก็จับพิกัดมานะครับหรือติดต่อเบอร์โทรมาเนาะ
ครับครับ
นะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ